บอลลูน3ลูกเลยครับ อยู่ที่หน้าเดอะมอลล์ท่าพระ ก็มีช้างด้วยครับ ช้าง2ตัว
ถ่ายโชว์ในโครงการได้หมดเลยนะคะ
มีรูปมา
เอายืน
ปิดหน้าจอก่อนก็ได้ไปปิดหน้าจอไปแล้วก็เปิด
โชว์เอา อยากจะถ่ายยังไงให้แบบดูเห็นบอลลูน
เอาไม้ปิด
สวยๆแบบเอลซ่า
ปิด
ด้านหลังได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นตรงต้นคริสต์มาสกับหม้อชิๆตรงนี้ก็ได้
หน้าจอ เปิด แล้วก็ลากขวาล่างอ่ะขวาล่างเห็นไหมที่เป็นรูปกล้องอ่ะ
เชิญได้เลยนะคะ รอบแรก 6 โมงถึง 6 โมง 45จากนั้นเราเบรกกันแป๊บนึงนะคะเป็นอีกหนึ่งรอบก็คือ1
ลาก ลาก ซ้าย ปัดขวาก็ได้ครับ
ทุ่มถึง1 ทุ่ม
ปัดขวาดิ
45วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะวันอื่นๆไม่มีนะ ถ่ายได้เลย